รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเดียนอีกแล้วนะคะในรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เดียนใช้แต่คำถาม soft ๆกับแขกคนสำคัญแต่แซบนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 9 MCOT HD เวลา 17:15 น.ค่ะช่องทางการรับชมนะคะเสียใจจริงๆถ้าคุณผู้ชมมาได้ชมในเวลาออกอากาศก็คงต้องดูย้อนหลังนะคะผ่านทาง YouTube หรือ Facebook ค่ะยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บนะคะแขกรับเชิญของเดียนคุณผู้ชมเจ้าขาเป็นนักร้องและนักแสดงหนุ่มหล่อรุ่นใหญ่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเขาบอกว่าเป็นไอดอลนะคะของผู้ชายเจ้าชู้แบบไม่ค่อยเลือกอะค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เดี๋ยวนี้เดียนเพิ่งทราบนะคะว่าอุยตายแล้วลายหลุดหมดเลยค่ะหูตกไปหมดเลยมีข่าวว่ากำลังจะแต่งงานค่ะวันนี้เดียนเลยเชิญมานั่งคุยจริงหรือเปล่าใครจะเอาคนคนนี้นะคะคุณผู้ชมคุณปั๋ง ประกาศิตค่ะสวัสดีพี่ปั๋ง
สวัสดีครับอาจารย์ผมเนี่ยคิดถึงอาจารย์ตลอดเวลานะครับ
จริงเหรอ
ครับผมไม่
ลายออกเลยนะ
ได้เจอกันตั้งนานแล้วครับ
พี่ปั๋งวันนี้พี่ปั๋งดูหล่อเหลานะเสื้อผ้าดูวัยรุ่นมากเลยพี่เสื้อนี่เสื้อรุ่นเด็กเลยนะเนี่ย
เหรอครับ ก็แบบเขาบอกว่าแต่งตัวต้องให้เป็นวัยรุ่นหน่อยนี่ครับเป็นเสื้อยี่ห้อ Versus เป็นเสื้อของผมเองเป็นยี่ห้อที่ผมทำเองครับ
เดียนไม่น่าถามเลยนะคะพี่ปั๋งคะได้ข่าวว่าพักหลังๆพี่ปั๋งมีความรักเหรอพูดจริงพูดเล่น
Versus ครับ ครับ อาจารย์ครับผมมีความรักทั้งชีวิตครับผมรักแม่ครับ
เดียนได้ข่าวว่าไปคุกเข่าขอผู้หญิงพี่ปั๋งจะทำอย่างนั้นเป็นเหรออุ้ยมันดู หยะแหยงค่ะเดียน
ผมต้องทำกับอาจารย์ได้ไหมครับ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องพี่ปั๋งเรื่องจริงป่ะ
ผมไปคุกเข่าแต่ไม่ได้ไปขอใครแต่งงานทั้งสิ้นเอาดอกไม้ไปให้เขาครับคุกเข่าเอาดอกไม้ไปให้เขา
โอ้ย
ในงานวันเกิดเขา ไป
อุ้ย
ในงานวันเกิดเขาครับผม
โอ้หน้าพี่ปั๋งดูไม่มีสภาพเหลือเลยอะ
ครับผม
หน้าแบบ
หน้าทีนนะฮะ
ไม่บะหน้าแบบทิ้งไพ่ใบสุดท้าย้อะ
หนาเหมือนทีนไหมครับ หน้าวัยรุ่นไง
ถ้าภาษาชนะก็รถเมล์เที่ยวสุดท้ายของชีวิตพี่ปั๋งแล้วแก่ขนาดนี้ยังทำอย่างนี้ได้อะ
อ๋อทำ
ตายแล้ว
ไม่วันนี้แก่กว่าวันนั้นอีกก็ทำได้อีกครับ
ไม่ต้องค่ะขอร้องนะคะหยุดก่อน
อาจารย์ผมบอกเลยถ้าเป็นอาจารย์นะผมไม่ให้ดอกไม้ครับผม
ค่ะ พี่ปั๋งไปทำอะไรเขา
ไหนวันเกิดครับคุณผู้ชมครับวันเกิดของคุณผู้หญิงผมก็ไปเซอร์ไพรส์เขาเอาดอกไม้ไปให้เขาเฉยๆแล้วก็ทะลึ่งไงทะลึ่งชอบไปคุกเข่าอย่างนี้ให้
เนี่ย พี่ ไม่เป็นไรไอ้ทะลึ่ง
เพราะเจอผู้หญิงชอบคุกเข่าอยู่แล้วถึงไม่มีดอกไม้ก็ชอบคุกเข่าเข้าไปหา
คุกไปทำอะไร
มันเรื่องของผมอาจารย์ผมก็คุกเข้าไปหาครับผม
อย่าบอกคุกไปคุกเข่าล่ะ
อุ๊ยว้ายตายแล้วพูดจาอะไรอย่างนี้นะอาจารย์
อ๋อจะพูดอะไรไปอ่ะอ๋อมันไม่สุภาพอ่ะ
โอ้โห พูดอะไรไป ถูกใจผมจังเลย
<laughs> พี่ปั๋งคะพี่ปั๋งไปคุกเข่าขอแต่งงานเหรอ
ครับผม ไม่ใช่ครับเป็น
อวยพรวันเกิดทำไมต้องคุกเข่า
สนุกไงเป็นคนขี้สนุกทะลึ่ง
พี่ไม่ต้องเขินหรอกนะแก่ขนาดนี้มีโอกาสคุกเข่าก็บุญตายแล้วเนี่ยได้ทำเงี้ย
อันนี้จะเล่าให้ฟังว่าผมอ่ะเป็นคนที่มีโอกาสได้พูดใช่ไหมครับคุณผู้หญิงเขาไม่ได้พูดแต่เขาน่ะฝากมาบอกว่า
ค่ะ
<laughs> อย่าไปครับเข้าใจประเด็นนี้เลยเพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับผม <laughs> เข้าใจไหม
ค่ะผู้หญิงคนนี้คือใครคะ
ผู้หญิงคนนี้คือคนพิเศษครับ คนพิเศษ
คนพิเศษ
ครับผม
อุ๊ย
ครับ
หน้าสเปคพี่ปั๋งเลยนะ
ผมไม่มีสเปคครับอาจารย์
อย่าโอ้โหพี่ปั๋งเลือกเธอโอ๊ย
เป็นไงครับผม
ของเยอะนะ
โอ้โห ขอทิชชู่น้ำลายผมเต็มโต๊ะเลยครับเนี่ย
<laughs> อุ้ยตายแล้วพี่ปั๋ง
ไม่ดื่มน้ำนี่ครับผม
พี่ปั๋งคะเธอชื่ออะไรอ่ะผู้หญิงคน
อ๋อชื่อคุณแอนครับ
คุณแอน
คุณแอนมดครับผม
แอนมด
ครับผม
character ของคุณเหมาะกับชื่อแอนแอนมากเลยค่ะโอ้ยตายน่ารักจังเลยอ่ะพี่เข้าใจเลือกอ่ะ
<laughs> ครับผม
รู้จักกันที่ไหนยังไงอ่ะ
ไปรู้จักเพื่อนแนะนำให้รู้จักครับ
ไม่มีปัญญาหาเองเราต้องให้เพื่อนหามาให้เหรอ
ไม่มี ไม่มีครับผมเพื่อน
อุ้ยตายพี่เสียลายหมดเลย
แนะนำผมไม่มีไลน์อยู่แล้วครับ
<laughs> แล้วเริ่มต้นยังไงใครจีบใครก่อนนะพี่
ก็เพื่อนเขามาแนะนำก็คุยก็ไปนั่งก็คุยกันธรรมดาไปที่เจอที่สนามบอล
อ๋ออุ้ยตายตกลงเธอเป็นทอมหรือเปล่ามาเตะบอล
สนามฟุตบอลเปล่าว่าข้างบนมีร้านอาหาร
อ๋อเธอมานั่งดริง
ครับผมจะบอกให้ฟังอาจารย์ว่างๆก็เชิญไปสนามฟุตบอลผมผู้ชายวิ่งกันตูดแน่นเต็มสนามนะครับอาจารย์
อ๋อ เธอจะไปทำอะไรอ่ะถ้าก็วิ่งกระตูดแน่นเต็มส็นามอ่ะ
ก ไปดูไง
อ๋อไปดูเขาเล่นบอลอ๋อ
ไปออกกำลังกายไง
ออกกำลังกาย
ร่างกายจะได้
อย่าบอกฉันนะว่าคุณแอนแอนก็ไปดูผู้ชายวิ่งกันอ่ะ
แข็งแรง เปล่าเขาไปกินข้าวข้างบน
พี่ปั๋งถามจริงพี่ไปจีบเขาเหรอ
ครับก็คุยเล่นก็ชอบเขาเป็นคนเก่งอาจารย์
อุ้ย เหรอ
สวยหุ่นดีเซ็กซี่เป็นคนเก่งทำมาหากินเก่งฉลาดมีวุฒิภาวะ
ค่ะ อ๋อก็ใช่สิเขาไม่ใช่เด็ก10 กว่าขวบแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพี่ปั๋งคบกับเขามานานกี่ปีแล้วล่ะ
รู้จักกันมาประมาณ เกือบ2 ปีแล้วครับปีกว่าๆเกือบ 2 ปี
โอ้นานแล้วนะ2 ปี2
ครับ
ปีก็
อะไรครับพูดออกมาสิครับ
จะเหลือเหรอ
ไม่กล้าอาจารย์หมายถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ความรักไอ
อ๋อ้ โอ้ยผมชอบเขาเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดี
เนี่ยยิ่งศักดิ์ถึงแปลกใจไงพี่ปั๋งมีสิทธิ์เจอคนที่โดนใจพี่ปั๋งจนพี่ปั๋งเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ ผมเปลี่ยนยังไงครับอาจารย์
พี่ปั๋งดูแบบ
ผม
ลายเลยหายไปเลยอ่ะ
เหรอครับ
คนนี้เป็นคนพิเศษมากขนาดไหนพี่ปั๋ง
ก็ดูอยู่ครับก็ว่าเขาจะพิเศษขนาดไหนครับก็ดูอยู่ครับ
เหรอ เรียกแฟนได้ยังอ่ะ
ในส่วนความรู้สึกผมนะผมว่ายังครับ
อุ้ยทำไมล่ะพี่พูดแบบนี้ผู้หญิงน้อยใจและเสียใจนะ
อย่าง โอเคผมขอโทษแล้วกันนะถ้าจะทำให้น้อยใจหรือเสียใจอะไรแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นความจริงที่ออกมาจากใจผมครับ
แอนแอน แล้วพี่บอกว่าโอเคเป็นแค่คนพิเศษแล้วผู้หญิงเขาจะยินดีรับสถาน
ไม่ใช่เป็นแค่คนพิเศษเป็นคนพิเศษไม่ใช่แค่คนพิเศษ
เป็นคนพิเศษ
ครับ
แต่ยังไม่เรียกว่าแฟน
ผมรู้สึกว่าคำว่าแฟนคำว่ารักเนี่ยสำคัญมากจะหลุดออกจากปากเนี่ย มันสำคัญนะครับมันต้อง
ต้องมั่นใจจริง
ถูก
แสดงว่าเธอยังไม่มั่นใจเขาแอนค่ะ
ครับผม
ปังเขาไม่มั่นใจเธออะ
<laughs> มันไม่ใช่ไม่มั่นใจผมดูว่าไม่รู้สินะ มัน รู้จักกันก็ผมว่ามันควรจะต้องรู้จักกันมากกว่านี้ครับมันมีอีกหลายๆมุมซึ่งแบบ
เหรอคะ เพราะว่าพี่ปังมีคนอื่นอยู่ใช่ไหมยังเคลียร์ไม่หมดละสิ
เอ้าอาจารย์รู้ได้ไงครับเนี่ย
ก็พี่ปังถึงยังไม่กล้าเรียกคนใหม่ว่าแฟนน่ะ
เอ้าโอ้โหนี่
แสดงว่าของเก่าอ่ะยังเคลียร์สต็อกไม่หมดเลย
ไอ้ของใหม่ก็ยังหวังอยู่ไงครับ
เออใช่ไหมพี่ปังตกลงเอาจริงไหมคุณแอนแอนน่ะ
<laughs> ฮะ ก็คบด้วยความจริงใจครับผมด้วยความจริงใจครับ
เหรอคะ กะแต่งงานกับแอนแอนไหมคะ
เรื่องแต่งงานดีกว่าแต่งกับใคร
อันนี้ ไม่ถามพี่ปังอะพี่ปังคิดว่าคบถึงขั้นแต่งไหมคนนี้มีแนวความคิดนี้ไหม
อ่าฮะ ส่วนตัวก่อนผมเป็นคนรู้สึกว่าเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วตัวส่วนตัวอีกผมก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับการแต่งงาน
เพราะนิสัยไม่ดีอะสิพี่ปังอะเจ้าชู้ไม่คิดเอาจริงเอาจังกับใคร
ใช่ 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 ใช่ใช่
ใครคบด้วยก็มีแต่ขาดทุน
ใช่
แต่เที่ยวนี้พี่ปังคุกเข่าหน้าเจียมเจียมขนาดนี้พี่ปังหมดสภาพเลยรักเขาละสิชโล
เพราะผมไม่ได้อาจารย์ผม <laughs> โอ้โหตายแล้ว
ใช่ป่ะ
อุตส่าห์บอกแล้วว่าคำนี้ถ้าจะพูดเดี๋ยวพูดเอง รู้ไหมไม่ต้องมา
บางทีก็ไม่กล้าพูด
กล้า
รักเขาเปล่า
รู้สึกชอบมากครับ
พี่ปั
<laughs> ครับ
งอาจจะต้องมีชนักติดหลังฉันว่าพี่ปังยังไม่กล้าแต่งงานเพราะอีเรื่องทำเด็ก ชั้นป.6 ท้องอ่ะ
ป.6 เด็กไป
อ๋อม.6 ทำเด็กม.6 ท้องยังเคลียร์ไม่จบละสิอยู่บนโรงพักใช่ไหม
ไม่ใช่เลยนี่มันเป็นความไม่เป็นความจริงอาจารย์ขอบอกหน่อย ข่าวเขาลงว่าปังทำเด็กม.ปลายนะเขาใช้คำนี้เด็กม.ปลายท้องแล้วให้ไล่ให้ไปทำแท้ง
เลวมาก
โคตรชั่วเลยครับผม
เป็นคนอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้
ไอคนที่ลงนะครับโคตรเลวเลยเพราะว่า
ไอ้คนที่ทำน่ะ
ก็ผมไม่ได้ถามไง
แล้วมันเป็นข่าวได้ไงล่ะพี่ปัง
เพราะว่าผมไปช่วยเขาไง
ไปช่วยเขาคือยังไงคะ
ครับ ก็ไปช่วยเหลือเขาไงครับ
เอาเงินให้เขาไปทำแท้ง
ไม่ใช่เอาเงินให้เขาไปคลอดลูกดูแลมาทั้งหมดเลยอ่ะ
อ้าว เหรอ
ทั้งที่ผมก็รู้ว่าไม่ใช่ลูกผมไม่เกี่ยวกับผมอ่ะ
แล้วพี่ปังไปช่วยเขาทำไมล่ะคะ
ควายไงครับ
พี่ปังเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่ปังชี้แจงแบบโอเคหน่อยเผื่อคุณผู้ฟังบางท่านเขาเสพข่าวนั้นไปเขาอาจจะไม่อยากเห็นหน้าพี่ปังอยู่บนหน้าจอทีวีก็มีนะ
ก็อยากทำดีบ้าง ชีวิตหนึ่ง ก็เป็นไปได้เอางี้ก็จริงๆเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะครับบอกว่าไปทำใครท้องผมก็ไม่ได้ไปทำใครท้องม.ปลายเลยยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับผมคุณผู้หญิงที่เป็นข่าวคนนี้นะครับเขาโตกว่าม.ปลายแล้วอ่ะเป็นอายุณวันที่เป็นข่าวนั้นน่าจะประมาณสัก20
พี่พูดสิ
21แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ไปทำแท้งไม่ใช่เลยนะไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะครับผมกลัวบาปนะครับ
พี่ไปช่วยยังไง
ผมก็ดูแล ให้ดูแลตั้งแต่ ไปฝากครรภ์จ่ายสตางค์ให้หมดจนคลอด
แล้วทำไมพี่ต้องไปทำดีกับเขาขนาดนั้นเพราะอะไร
ผมคิดอะไรรู้ไหม ข้อแรกก่อน ลูกผมก็ไม่มีเมียผมก็ไม่มี
อืม
สตังค์ผมก็พอมี แล้วผมจะช่วยคนสักคนน่ะจะเป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้ว
เป็นนี่ครับ
ว่าเราเขาออกลูกมาเรียบร้อยแล้วยัง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วลูกเขาก็เลี้ยงเอง
ก็ผมไม่ได้ติดต่อนานแล้วครับ
เอาเหรอ
ซึ่งอันนี้ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะหมายถึงว่าถ้าเกิด <coughs> ใครจะโพสหรือใครจะทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้นะครับกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพรบคอมพิวเตอร์มันรุนแรงมาก
อ๋อพี่จะฟ้องใช่ไหมถ้าใครมาทำแบบนี้พี่เสียหายอีก
แต่ผมไม่ได้ฟ้องนะงานนี้ผมไม่ได้ฟ้องผมคิดว่าเป็นความ
อ๋อไม่ฟ้อง
รู้เท่าไม่ถึงการของ คุณผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งแล้วก็เป็นความเข้าใจผิดอะไรของเขาก็แล้วแต่
อืมอืม เอาเป็นว่าต่อไปนี้ถ้าใครพลาดท่าแล้วก็ท้องก็ไม่มีปัญญาจะคลอดไม่มีปัญญาแล้วก็มาขอตังค์พี่ปัง
นี่ไงนี่ จะก็เพราะอย่างเงี้ยแหละจะ จักก็เพราะอย่างเงี้ย
ก็พี่เป็นคนมีเมตตาเนี่ยหนูก็ใกล้แล้วเนี่ยหนูก็ว่าหนูจะขอสงเคราะห์สัก 200,000
นี่ท้องเสียใช่ไหมท้องเสียใช่ไหมครับผมกินอะไรเข้าไป
จะขอสัก200,000ไปทำคลอดล่ะค่ะพี่ปังคะพูดเรื่องส่วนตัวพี่ปังนิดนึง
โอ้โห ครับ ได้ครับ
คุณผู้ชมเจ้าขาในความรู้สึกนะ
ครับ
ใครๆก็ทราบว่าพี่ปังเป็นคนสนุกสนานผู้ชายแมนๆเจ้าชู้กะล่อน
ครับ ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่มีความรู้สึกยังไงมีคนเขามองว่าพี่ไปไหนมาไหนพี่ก้มหน้าไม่ได้เลยอะพอก้มปุ๊บฝาหม้อตกเงี้ยพี่พอใจกับคำนี้เหรอคะ
ก็จริงครับ ผมเห็นด้วยครับว่าเป็นนะครับ
เหรอ
ครับผม
พี่ไม่คิดอะไรเลยเหรอจะแก้ตัวพี่ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้
ผมบ้ากามไงครับ
อ้าพี่ปังอ่ะ
ทำไมอะครับ พูดความจริงมันผิดเหรอผมถามคนเดียวพูดความจริงมันผิดเหรออาจารย์
พี่ มันดูแบบแสดงความหื่นมากไปเปล่าบ้ากามอ่ะ
ก็ผมเป็นคนอย่างนั้นไง
พี่เห็นเรื่องนี้แบบขาดไปได้ทุกวี่ทุกวันอะไรเงี้ยเหรอ
ผมเห็นเรื่องเซ็กส์เป็นศิลปะ
พูดแบบนี้พี่กำลังหว่านเสน่ห์นะ
อ้าว
เพราะพี่กำลังจะทำให้ผู้หญิงก็เห็นว่าโอ๊ยตายแล้วผู้ชายคนนี้อยากลอง
ผมมองอย่างนี้อาจารย์ผมมองว่า
จ้ะ
คนเรารู้จักกันไว้อะนะเป็นอะไรก็ได้
ค่ะ
ขออย่างเดียวอย่าผิดศีลธรรม
เจ้าชู้ของพี่ปังที่คนเขาเรียกว่าพี่ปังจอมเจ้าชู้เนี่ย
ครับ
คือเจ้าชู้แบบประเภทมีผู้หญิงมาให้พี่ฟรีๆเหรอ
ไม่ใช่ใครจะมา ดูหนังหน้าผมดิใครจะมาล่ะอาจารย์ไม่มี
ช่วงที่พี่ปังแรงสุดๆอะพี่ปังคบทีเดียวกี่คนน่ะ
โอ้ไม่มีมันไม่มีแรงมีอะไรหรอกครับก็เป็นคน
ทีละคนใช่ไหม
คืออย่างนี้ถ้าเป็นคบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆอ่ะเป็นแฟนอ่ะก็ใช่
ค่ะ ปังถามหน่อยเจ้าชู้แล้วก็เสน่ห์พราวอย่างเนี้ย
ผมไม่รู้อย่าถามผม
พี่ปังยังต้องซื้อกินนะป่ะ
โอ้โหผมเองส่วนตัวนะ ขอพูดเลยแล้วกันที่ผ่านมาหลายคนอาจจะพูดถึงผมในมุมไหนก็ตามว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะเล่าให้ฟังเลยในชีวิตจริงๆอ่ะ ผมว่าทั้งชีวิตผมเนี่ยนะ ไม่น่าเกิน ไม่น่าเกิน6 ครั้งมั้ง
ที่จ่ายเงิน
ยินดี
บางทีความสนุกแบบนี้ไปจ่ายสตุ้งสตังค์สุขอนามัยต้องเป็นสิ่งสำคัญ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
ไม่รู้พี่ไปหลับหูหลับตาอีจ่ายหลักร้อยรักษาฉีดยาไปหลักพันหรือเปล่าพี่อ่ะ
สมัยก่อนนี้ประมาณสัก
เออ
นี่ย้อนกลับไปประมาณสัก30 กว่าปีมาแล้วก็เดี๋ยวนี้นะมันเป็นอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะครับ อ่ะเป็นอัตราเนื่องจาก
อืม
เคยทำงานเป็นวิทยากรเรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องเพศศึกษาเนี่ยนะครับผม เขาบอกว่า ทราบไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีสถิติการใช้ ยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน ซึ่งแปลว่า เวลามีเพศสัมพันธ์กันแล้ว
ไม่คุม
ไม่ควบคุมไม่ใช้ถุงยางอนามัย
แสดงว่ากลัวท้อง
มีอันดับเป็นอันดับต้นๆซึ่งขายดีมากยาคุมกำเนิดฉุกเฉินข้อแรกก่อนนะไม่ได้ข้อแรกนะไม่ได้เพราะว่ายานี้มันกินบ่อยๆไม่ได้มันเป็นโทษกับผู้หญิง นะครับข้อ2คุณไม่ใช้ถุงยางอนามัยป้องกันเนี่ยนะมันอันตรายทุกอย่างเพราะว่าโรคปัจจุบันนี้มันมีเยอะแยะมากมายนะครับที่รู้กันอยู่แล้วก็ HIV AIDS นะครับ
อืม
ที่มากไปกว่านั้นอีกก็คือโรคที่ติดต่อกันด้วยเนี่ยสารคัดหลั่งเหล่านี้นะไอเนี่ยอะไรล่ะแฮปอะไรนะไวรัสตับ
เออ มาหมดเลย
type B นะครับอันนี้ติดเลยตายนะนี่ตายนะแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะไอกามโรคต่างๆนะครับสารพัดแล้วมันก็จะติดมีตั้งอีกตั้งหลายโรคที่มันจะติดกันได้ด้วยเนี่ยด้วยการ
อืม
มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย
เพราะฉะนั้นคุณต้อง
ต้องป้องกันและผมรู้มาเพราะว่าผมเนี่ยอันนี้แอบมาเล่าให้ฟังนะ
ป้องกัน
เชื่อไหมคนไทย สมมุติว่ามีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งสุ่มมา วัยรุ่น100คนนี้ เขาเรียกว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วนะครับรู้ไหมครับ
ค่ะ
กลุ่มอายุที่มีเพศสัมพันธ์ กลุ่มอายุที่มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกในชีวิตเนี่ย อาจารย์คิดว่ากลุ่มที่เยอะที่สุดคืออายุเท่าไหร่
น่าจะแบบ17 18
ณวันนี้นะ
ถ้าคิดไงคะ
ย้อนไม่ใช่วันนี้ย้อนกลับไปประมาณสักเกือบปีกว่าๆ13ครับ
ว้าย13ใช้เป็นแล้วเหรอ
เด็กอายุ13มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเยอะที่สุดกลุ่มนี้
อุ้ยตายทำไมเด็กแค่นี้ก็เป็นแล้วเหรอ
เนี่ยถึงบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องดูให้ดีนะเพราะอะไรแล้วมันก็จะมีค่านิยมแย่ๆแบบขอโทษนะไม่ฉลาดเลยคือจะต้องไม่ใช้ถุงยางอนามัย
อันนี้ไม่ดีอะค่ะ
ไม่ดีครับ
พี่ปังเป็นคนที่มีชีวิตสนุกสนานแล้วก็มีแต่ความเป็นอิสระแบบเนี้ย
ครับ
พี่ปังถึงไม่ยอมแต่งงานอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ผมไม่ใช่ไม่ยอมอาจารย์ผมก็คิดว่าเรื่องแต่งงานอย่างที่บอกเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
แล้วก็
จะคิดว่ามันจะสำคัญขนาดไหนแก่จนขนาดนี้แล้ว
ถ้าผ มสำคัญขนาดว่าถ้าผมจะแต่งงานผมจะแต่งครั้งเดียว ป๋องจับผีปังจั
อ๋อหยุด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 
บใจ ปังจับใจครับผม
พอค่ะไม่ต้องค่ะ พี่ปั๋งเป็นคนที่มีชีวิตสนุกสนานแล้วก็มีแต่ความเป็นอิสระแบบเนี้ย
ครับ
พี่ปั๋งถึงไม่ยอมแต่งงานอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ผมไม่ใช่ไม่ยอมอาจารย์ผมก็คิดว่าเรื่องแต่งงานอย่างที่บอกเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็
จะคิดว่ามันจะสำคัญขนาดไหนแก่จนขนาดนี้แล้ว
ถ้าผ มสำคัญขนาดว่าถ้าผมจะแต่งงานผมจะแต่งครั้งเดียว
ปั๋งเป็นคนสนุกสนานแต่พี่ปั๋งกลัวการมีชีวิตคู่
สนุกมากครับผม เล่าให้ฟังอันนี้เป็นพื้นฐานนะผมมีเพื่อนสนิทถามสนิทขนาดไหนสนิทตั้งแต่6 ขวบ นะบางคน สนิทตั้งแต่6 ขวบเลย มีสมมติว่ามี10 คน
ค่ะ
เพื่อนผู้ชายนะครับ3 คนแต่งงานแล้ว อีก7 คนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แบบนี้
โอ้จริงเหรอ
รุ่นนี้เท่ากันหมดอายุเท่ากันหมดแล้วก็
แล้วก็ไม่แต่งงานกัน
จะให้แต่งงานกันเองเหรออาจารย์
เหรอ
แต่งงานกัน
ก็ทำไมก็แล้วทำไมตั้ง7 คนนี่ถึงไม่มีครอบครัวกัน
ผมเพิ่งมารู้สึกว่าผมอ่ะเป็นคนแปลกเหมือนกันนะกลุ่มนี้
อ่า
มัน เพราะว่าพอเจอรุ่นพี่รุ่นน้อง อย่างน้อยนะถึงเขาเป็นโสดเขาก็คือผ่านการแต่งงานมาแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่งแล้วเลิกหรืออะไรเงี้ยแต่ไอ้7 คนเนี่ยเพื่อนสนิทผมอ่ะไม่เคยแต่ง แล้วก็ไม่แบบ ไม่เคยแต่งเลยอ่ะแล้วก็อยู่กันมาอย่างเงี้ย
พี่ปังถามหน่อยสิคะพี่ปังสนุกสนานทุกวันเช้าก็เนี่ยขอโทษนะคะขายเสื้อเปิดสนามบอล
ครับ ครับ ครับ
แล้ววันวันหนึ่งได้ข่าวว่าพี่ปังทำธุรกิจ
ตอนเย็นไง
เยอะมากร้านอาหารพี่เปิด่ผับเปิดบาร์ไว้ล่อผู้หญิงเหรอคะ
ใช ไม่ร้านผมเป็นร้านอาหารไม่ใช่ผับไม่ใช่บาร์เป็นร้านอาหาร
อ๋อร้านอาหาร อ๋อแล้วพี่เจตนาเปิดเพื่ออะไรคะ
อ๋อเปิดร้านอาหารเลยครับผมก็ให้เขามาทานอาหารครับอาจารย์
อ๋อ นึกว่าพอมีลูกค้ามาก็ อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ใช่จริงจริงๆร้านนี้นะเป็นนี่ด้วยเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นแบบผมก็เป็นแมวมองด้วยไงใครที่มีความสามารถในการร้องเพลงเล่นดนตรีที่ร้านผมอ่ะก็มา
อ๋อ อ๋อมาร้านพี่แล้วมาทดลองร้องเปิด้เข้าตาพี่ปัง
ได ถูกต้อง
พี่ปังก็จะสอนวิธีการจับไมค์
ถูกผมจะเล่นให้ร้องครับผม ผมจะเล่นให้ร้องครับอาจารย์
เอาเล่นให้ร้องเลยเหรอคะ
ครับผมเล่นดนตรีให้เขาร้องครับผม
ให้เขาร้องเพลงใช่ไหมคะโอ้ตายแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
ครับผมครับผม ครับ
อยากมีโอกาสร้องเพลงกับจับไมค์กับพี่ปังต้องไปที่ร้านร้านอยู่ไหน
ยินดี แซบอินดี้จ้ะแซบอินดี้ครับผม
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่สุคนธสวัสดิ์นะครับ มีตอนนี้มี2สาขาแต่อีกสาขาจะเปิดในเร็วๆวันนี้ครับผม2 สาขาอยู่ที่เกษตรนวมินทร์ตม210ตอนะไม่ใช่ตีนะครับตม
เหรอ ต่อหม้อ 210ค่ะ
210ครับผมแล้วก็สุคนธสวัสดิ์ในซอยสุคนธสวัสดิ์ตรงข้ามสมบัติทัวร์แล้วร้านใหม่ครับร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิมอยู่เลียบทางด่วนเลยประดิษฐ์มนูธรรม 25แซบอินดี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาเดียนไม่ได้มีเจตนาที่จะมาโฆษณาร้านนะคะ <laughs> แต่เดียนถือโอกาสบอกแล้วก็อยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่า
ครับ
เผื่อคุณผู้ชมไปร้องเพลงและมีโอกาสนะคะเสียงเข้าหู
ครับ
พี่ป๋อง ขอ
พี่ปังครับ
เสียงเข้าหูพี่ปังนะคะ
เนี่ยอาจารย์เดี๋ยวผม
ก็อาจจะมีโอกาสเกิดได้ค่ะ
ขอพูดเรื่องเมื่อกี้ผมสนิทกับพี่ป๋อง
จ้ะ ป๋องไหนอ่ะ
เอาพี่ป๋องกพลไงแล้วคนก็จะมักเรียกชื่อผิด
อ๋อร้านข้าวต้มเหรอ
ปังก็ทำอยู่ที่สนามฟุตบอลผมไง
อ๋อเหรอคะ
อ่ะง่ายๆครับคุณผู้ชมครับถ้าจะเรียกชื่อผิดหรือว่าสับสน ป๋องจับผีปังจับ
หยุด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 
จับใจ ปังจับใจครับผม
พอค่ะไม่ต้องค่ะตายตายคุณผู้ชมเจ้าค่ะวันนี้เดียนสนุกสนานมากและหวังว่าคุณผู้ชมก็คงจะมีความสุขกับการคุยกับพี่ปังนะคะขอบคุณมาก
ก็ปังจับใจไง <laughs> แต่ไม่ค่อยได้อะไรเลยครับผม
พี่ป๋องจับผีพี่ปังจับ
พี่ปังจับใจครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 9 MCOT HD เวลา 17:15 น.นะคะวันนี้เดียนลาคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะจะไปไหนคะรีบ
ขอบคุณครับ ไม่
มันจะมาจับอะไรฉัน อะไร
ขอกอดไหมขอกอด
ไม่ หากคุณไม่อยากพลาดความสนุกหรือความแซ่บของยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บแล้วก็กด Subscribe สิคะ